สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะมาพูดถึง Supercar สุดล้ำจากอิตาลี นั่นคือ Lamborghini Revuelto สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อผสมผสานระหว่างพลังงานไฮบริดและความเร็วเหนือระดับในแบบที่ Lamborghini เท่านั้นที่ทำได้ Lamborghini Revuelto สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่สะท้อนความโหดดุดันตั้งแต่แรกเห็น เส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้คมชัดและล้ำยุคกว่าเดิม ไฟหน้าแบบ Y-shape Signature ที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยเพิ่มความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ตัวถังใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ทำให้รถมีสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นคงและปราดเปรียวทุกเส้นทาง ด้านขุมพลัง Lamborghini Revuelto สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ V สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ให้พลังรวมมากกว่า หนึ่งพัน แรงม้าทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ สองจุดห้า วินาที ซึ่งเร็วและแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Lamborghini ระบบเกียร์ แปด สปีดแบบ Dual Clutch ถูกพัฒนาใหม่เพื่อรองรับการทำงานร่วมกับระบบไฮบริดได้อย่างลื่นไหลและตอบสนองต่อทุกจังหวะการขับขี่ ในส่วนของภายใน Lamborghini Revuelto ได้รับการออกแบบใหม่หมดเพื่อความล้ำยุคและหรูหรา วัสดุภายในใช้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อเน้นความสปอร์ต หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่กว่าเดิมพร้อมระบบเชื่อมต่อเต็มรูปแบบทั้ง Apple CarPlay Android Auto และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่มากกว่า สิบ แบบให้ผู้ขับเลือกได้ตามสไตล์ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงานหรือโหมดสนามแข่ง Revuelto ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างที่ปรับได้แบบอัตโนมัติและระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ให้ความมั่นใจแม้ขับด้วยความเร็วสูง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบใหม่ช่วยให้ยึดเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในโค้งแคบหรือลื่น และที่สำคัญยังสามารถขับในโหมดไฟฟ้าเต็มรูปแบบได้ในระยะทางสั้นๆ เพื่อความประหยัดและรักสิ่งแวดล้อม สำหรับราคาของ Lamborghini Revuelto สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปในตลาดโลกแต่ละคันสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของเจ้าของ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Lamborghini มาตลอด รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ Supercar แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของพลังงานผสมผสานระหว่างความเร็วและเทคโนโลยีระดับโลก สำหรับใครที่หลงใหลในความแรงความหรูและเสียงคำรามของเครื่องยนต์ V สิบสอง Revuelto คือรถที่รวมทุกสิ่งที่ Lamborghini มีไว้ในคันเดียว อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคอนเทนต์สุดพิเศษในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ